สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนที่เก่าครับสำบายดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาก็ได้ พามาเบิ่ง นกเขาใหญ่ นกเขาใหญ่ครับกรงนกเขาใหญ่ อ่า หมองเฮ็ดหมองทำงานฝีมือครับพี่น้อง โอ้สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับผม
อันนี้เป็น
เป็น
อันนี้ที่ที่ได้แล้วบ่นี่
ครับผมเรียบร้อยครับ
ส่งหยังกันน้อง
ทรงโอ่งครับ
ส่งองค์ส่งองค์คือเก่านะครับเนาะ
เป็นงานปอกหวายครับ
งานปอกหวาย งานใหม่บ่ท่านได้มีจักอันบ่
งานเครือไม้ยังครับ งานปอกเครือไม้
แต่ก็มีออเดอร์มาหลายแล้วห่างๆบ่ทันได้เฮ็ด
ยังบ่ทัน ครับผม ครับ ครับ
อันนี้ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วบ่
ครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
เตรียมสิส่ง
ครับ
อืม
เป็นสองใบนี่เป็นของอาจารย์สมศักดิ์ครับ สู้ไก่ไทยครับผม
สมศักดิ์จังหวัดใดเนาะ
จาก เอ่อ น่าจะเป็นโซนกรุงเทพนี่แหละครับ
อ๋อโซนรอบกรุงเทพใช้เอาใบใบที่ยังบ่ทันได้แล้วมาเบิ่งกันให้พี่น้องเขาเบิ่งกันฮอดไสแล้ว ส่งงามเลยครับพี่น้อง อืม
ครับผม
อืม อันนี้อันนี้จักนิ้วนี่ สิบหกบ่
อันนี้ตูดสิบเจ็ดนิ้วครับ
สิบเจ็ดนิ้วโอ้ใหญ่ๆครับพี่น้อง
คานคู่ครับ
ข้านคู
แกนพื้นคู่
อืม สิบเจ็ดนิ้ว บอกราคาพี่น้องเขาเนี่ย เพิ่นถามมา
ใบนี้บ่ครับ
ครับใบนี่สิบเจ็ดนิ้วนี่
ใบนิ้ว อ่า สิบเจ็ดนิ้วคานคู่นี่ อยู่ที่รวมส่งเรียบร้อย
เบ็ดเสร็จได้ล่ะ
ครับผม พันสี่ร้อยบาทครับรวมส่ง
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทเนาะอีกเนาะ
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วตัวนี้ดินี่ครับบวกบวกราคา พอพี่น้องเพิ่นถามมาหลาย
อ๋อ
นี่ครับ
อ่า ตัวนี้อยู่
เอาราคาราคาใหม่ๆเลย
ครับ อยู่ที่พันสองร้อยบาทรวมส่งครับ
หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมเบ็ดเสร็จแล้วคือพี่น้องรับรอรับเอาเอาเลยครับ
ครับ
คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคือว่าเฮารับผิดชอบเองเล่นบ่หนึ่งพันสองร้อยบาทคือจังซี่ครับ
ครับผม ครับครับ
ส่งองค์ได้ครับเพื่อ สั่งมาได้ครับ
เก็บปลายทางได้ โอนก็ได้ครับ
โอนก็ได้เก็บปลายทางก็ได้แล้วแต่สิถนัดแล้วแต่สิ เอ่อ สะดวกเนาะ
ครับผม
อืมสะดวกแต่ว่ากันตัวนี้ก็ใหญ่เล็กน้อยสิบเจ็ดนิ้ว สิบเจ็ดนิ้ว
เปรียบเทียบครับ
อืม หนึ่งพันสี่ร้อยบาท อ่า
แกนคู่ครับ
ครับทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับ เปรียบเทียบ
อืม อันนี้เป็นหวายด้วยครับพี่น้อง
ครับงานหวายครับ
งานหวายเนาะครับเนาะงานหวาย
งานปอกหวาย
งานปอกหวายครับ เอาขอเบอร์ให้พี่น้องให้เบอร์ยังก่อนศูนย์หกหนึ่ง
อ่าเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง แปดห้าสี่ แปดสองสองแปด ครับ
ครับจำง่ายๆครับพี่น้อง
ไอ ดี LINE ก็ตามเบอร์โทรเลยครับผม
เบอร์นี่เบอร์เดียวครับแอดมาโหลดครับ
ทักแชตเข้ามาได้ครับ
ครับ อันนี้เป็นงานหวายถ้าเป็นงานใหม่เดี๋ยวราคาเท่าไหร่
งานไม้
อืม
งานไม้มันจะเริ่มจาก เจ็ดร้อย บาทรวมส่งครับ แต่ว่าตูดกรงสิจะ
อืม
จะอยู่สิบห้า
อืม
นิ้วครับผม
อืมสิบห้านิ้วเนาะน้อยก็นี่อีกครับอันนี้จักนิ้วกว่านี่
ครับ ครับๆ ตัวนี้
อ่า
สิบหก
สิบหกครับสิบหกนิ้วแต่ว่ากัน
สิบหกนิ้ว
กันสิบห้านิ้วก็น้อยก็กันหลายเติบอยู่นะครับเป็นนิ้วครับอืม บ่แม่นเป็นเส้นเด้ครับ
ครับ
น้อยก็กันหลายเติบแต่ว่าส่วนมากคือใส่สิบหกนิ้วขึ้น สิบหกนิ้ว
ครับผม เห็นสั่ง ๆ มาก็
อืม
อยากได้ใหญ่ใหญ่ครับ
อ่า ครับ
ประมาณ สิบหก
เป็นงานใหม่เด้ครับงานหวาย อันนี้งานหวายนะครับเนาะงานหวายนี่ครับ ตัวนี้งานหวายแน่นอนครับพี่น้อง
อาจารย์เพิ่น สั่งผ้ารองพื้นพร้อมครับ
เออ อืม
มีแป้นให้พร้อมครับ
เออมีแป้นให้พร้อม
ครับ
อืม
สิบหก นิ้วขึ้นมีแป้นให้พร้อมเรียบร้อยครับผม แต่ว่า สิบห้า
อืม
นิ้วนี่บ่ได้ครับ
บ่ได้บ่
ครับผม
ราคาก็เพิ่มไปอีกกันอยากได้
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือ รองพื้นพร้อม
อืมเป็นนะครับครับเบิ้ง นะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวผมจับให้ดู
นี่ ครับ
รองพื้น ผมจะเฮ็ดเป็น เป็นเชือกมัดสองฝั่งครับ
อืม
มีฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ผมสิเฮ็ดสี่ สี่มุม
ครับ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง อีกสอง ไอ้ อีกสองด้านนี่สิเป็นสลักดึงออก
อืม
ครับ เป็นสลักดึงออกครับ
สลักดึงออก อืม
ดึงออกเราก็สามารถแกะออกมาได้เลยครับ
โอ้นี่จังซี่ทำความสะอาด
ครับ ทำความสะอาด
อืม
เคาะ เคาะ เคาะหน่อยหนึ่งก็ออกแล้วครับ
ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับ
<coughs> ครับพิเศษในจักหน่อย
ครับ
ครับ
เอาออกแล้วครับ เสียบสลักคืนครับ
ครับ อันนี้คือสิบสิบหกนิ้วเนาะ สิบหกนิ้วสิบหกนิ้วเป็นงานหวายครับพี่น้อง
ครับผม
ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ ติดต่อมาได้ครับโอ้ยนกกระหลายเด้อครับแต่ว่าผมบ่มีความสามารถสิให้เบิ่งได้ดอกผมผมว่าผมบ่ได้สันทัดเลี้ยงนกปานใดพอเพิ่นบ่ให้ทายเพิ่นเพิ่นแพง <laughs> แพงไว้ <laughs> แพงไว้สักขัน <laughs> อ้อมเฮียนอ้อมคางอ้อมยาวอยู่พี่น้องพาผมสิพายางไปเบิ่งบัดนี้บุ้ยรอมื้อนี้นี่ซะแนวเดี๋ยวหาเบิ่งแนวอื่นหาเบิ่งหาเบิ่งกระปอมขี่กระปอมจักตัวก็บ่พอแม่นครับ
บ่มีครับบ่มีครับ
มีแต่นกอ้อยต้อยเบิ่งเอารถพุ่นล่ะ
ครับ
พุ่น ตัวขันดีขันมีตัวขี้ไล่บ่เอามาไว้แม่นบ่น้อง
บ่ครับ
ขี้ล้อขี้ไล่ห่อคัดออกเนาะ
แต่นก อ่า
อืม
นกคัดไว้ครับ
อืมไปเบิ่งเบิ่งพุ่นครับ ปวดแล้วครับฟังเสียงกันเบิ่งเอาครับพี่น้องพุ่นล่ะ ทั้งหมดมีจักตัวก็ สิบสิบตัวใด
ทั้งหมดมีอยู่
เฉพาะของเฮานี่เด้สิบแปดให้จักตัว
แปดครับ
ที่ว่ามา
ห้าหก
พูดครับ
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหก
สิบหกครับ
พูดครับนี่ยังสิบหก โอ้ยมีแต่ตัวเก่งๆเด้ครับพี่น้องพุ่นน่ะ อันนี้ก็บ่แม่นเก่งเติบอยู่บ่นี่ตัวนี้ใส่ตัวเก่งคักอยู่แม่นบ่ ตัวตะเกาเฮาไหม
ตัวเก่าบ่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้โซนลงใหม่ครับ
ส่วนออกไม้บ่นี่
ครับ
โอ้
เอ่อ
แต่ว่ากรงนี่นะครับพี่น้องนี่กรงที่เห็นอยู่นี่กรงนี่มันได้สิบปีแล้วนะครับเนี่ย อายุของกรงนี่ครับเฮ็ดเองนี่แหละครับ เอ่อตั้งแต่ก่อนแต่กี้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ
บ่ครับ
เออบ่ได้เฮ็ดขายปานใดเพราะว่าเฮาบ่ได้ลงโซเชียล
ครับ
เออเฮาบ่ได้ลงโซเชียลแต่ว่าก็ซื้อขายกันเฮาก็เฮ็ดสั่งตามบ้านตามหยังก็ ก็เฮ็ดบ่ทันพุ่นล่ะครับแต่ว่าหังๆบ่ได้ลงแบบนี้ครับพี่น้องบ่ได้ลงโซเชียลบ่ได้ลง YouTube เอ่อถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อครับเด้อนี่ครับงามครับ งานฝีมือกันทีแรกก็บ่ให้แล้วครับ ทีแรกก็สิบ่ให้ ครับ <coughs> นี่ครับ ก็ใส่ระยะเวลาก็โดนเสือบวิธีครับพี่น้องโซสิเฮ็ดได้ก็ได้ อ่าบ่แม่นว่าสิเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเด้อครับอ่า มันสิมีหลายส่วนเนาะมีหวายนำแหน่ ไม้นี่ก็ต้องไม้บ่แม่นว่าไม้ไผ่ก็สิตัดมาโลดเด้อครับไม้ทุกมื้อนี้ก็ต้องคือมันเป็นป้องเดียวเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เอ่อเป็นป้องเดียวป้องป้องหนึ่งป้องหนึ่งก็ จักเส้นก็น้องหกสิบ
ใบนี้ใบนี้สิบเจ็ดนิ้วอยู่ที่ห้าสิบแปดเอ่อเซนครับ
ห้าสิบแปดเส้นแต่ว่าความยาวเราก็ต้องได้มาประมาณหกสิบเจ็ดสิบเส้นเลยจังสิมาไปเฮ็ดจังซี่ได้
ความยาวของของสี่ ครับผม
ส่วนสิมาปาดมาตัดจังซี่ครับพี่น้องป้องยาว ป้องยาว
ไม่ก็ต้อง <laughs> เลือกอีก
ได้เรียกอีกครับเอาความ แก่ความเอ่อทนท่านอีกครับพี่น้อง ครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับเด้อ
ครับผม
ติดต่อมาได้งานหวายงานใหม่มีให้หมดครับให้เลือกทรงนั่นทรงนี้มีหมดมีจักทรงน้อง
เดี๋ยวนี้ที่เฮ็ดอยู่ก็มีอยู่สามทรงเอ้ยสี่ทรงครับ
มีทรงหยังแหน่ อืม
จะมีทรงโอ่ง
อืมอันนี้คือทรงองค์หน่อยเนาะ
ครับผมแล้วก็
ทรงองค์หรือทรงหยังแหน่
ไอ้เป็นทรงตรงครับ
ทรงตรงก็มี
ครับก็เอียงนี่เอียงเป็นทรงเอียงก็มี
อ๋อ ทรงเอียงก็มี
ครับฟักทองครับ
ทรงบะอือก็มีเด้อครับพี่น้องอุ้งปุ้งอยู่หั่นครับ
ครับคือ
แต่ละทรงบะอืออันอันของเฮา
อยู่ครับอยู่ฝั่ง
อ๋อครับครับ ครับติดต่อมาได้เด้อครับพี่น้องสนใจก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ
ผม